สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ฮะ โอ้โห ทำไมดนตรีแบบไฮโซมาก ทำไมดนตรีมันแปลก
อะไรนะ
นะ
ไม่ดนตรีแบบเปิดตัวไฮโซมาก
ซาวอลังการ
หน้าเดินแบบนะพี่นะ
จริง
เอาไหมเอาไหมพี่เปิดให้อีกทีเอาไหมเอาไหม
ลองดูต้องคู่กับพี่ต้องคู่
ๆได้
เดี๋ยวพี่เปิดให้อีกทีโอ้เด่นคู่กับพี่เลย
กับพี่แคท ผมเดินคนเดียวไม่ได้
กิ้งตรงนี้แหละน้องเอ้ยเดินกับพี่นะกิ้งตรงนี้แหละ
อุตส่าห์ใส่มงกุฎมาแล้วด้วยพี่
ต้อง
โอ
แคทจะเขินอะไร
โอ้
้
นักหนา
ยวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นธีมหอมดั่งเจ้าหญิงนี่ไง
นะ หอมดังเจ้าหญิงว่ะ
ดังนี้ innocent ทำไมหัวเราะอย่างงี้รุด
หอมดังเจ้าหญิง
สมรสหายป่วยแล้วทำงี้หรอ
สุดๆเจ้าหญิง
อะไรนะฮะ
หายป่วยทำงี้หรอ
ฟื้นคืนชีพแล้ว หลังจากที่ ใช้เวลาพักฟื้นอยู่สักพัก
นี่
ไม่เป็นไรพี่เล่นไปเยอะแล้ว
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่รุจนั่งรถตู้มาด้วยกัน
ว่า
แล้วนี่พี่จะติดผมไหมเนี่ยบอกไม่ติดระยะติดเชื้อมันหมดไปเมื่อวานแล้ว
ผมจะติดพี่ไหม
ไม่พี่จะติดผมอะไร
ต้องพูดอย่างนี้ดิ
ผมจะติดพี่ดิ จริงๆต้องเล่าให้แฟนคลับดิวฟังก่อนคือแฟนคลับแคนเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเพราะ
เออ ว่า
อ่า
ว่าวันนั้นแฟนคลับแคนไม่ได้มา
อ่า
มีแฟนคลับดิวเนี่ยที่มาวันนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
วันไหนนะอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
สัปดาห์ที่แล้วค่ะ
วันนั้นนี่หมอบอกว่าเป็นวันที่ แพร่เชื้อหนักที่สุด อุ้ย
จริงมะ
คือถ้าวันนั้นเราไม่ได้ใส่แมสปิดปากมาวันนั้นนะ
อ่า ชัดเลย
ทั่ว
ขอเสียงปรบมือให้บุคคลตัวอย่างนะครับผมสุภรุจครับผม เขาเป็นคนที่
แต่ถึงแม้ผมจะใส่แมสมานะครับไอ้นี่ก็ป่วยเหมือนกัน
อ่า
นะครับ
แล้วตอนนี้พี่ป่วยป่ะ
อะไร
เป็นอะไรครับตอนนี้เป็นอะไรอยู่นะ
ป่วยไหม
ตอนนี้เป็นไซนัสแล้วมันลงเส้นเสียงทำให้
อ๋อ
อ๋
เส้นเสียงอักเสบ
ลงเส้นเสียง
ใช่
อ
เส้นเสียงอักเสบ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร
ตะกี้อยู่ในรถยังแบบ
เป็นไง เส้นเสียงไม่มีผลต่อการเด้ง
อ๋อ
เฮ้ยวันนี้เราแต่งตัวมาแบบว่าคูล
แบบไหน
จริงเหรอ
เราก็นิ่งๆคูลูๆ
ค นะ
yeah เราปรับตัวตามสภาพ
พี่อุตส่าห์เคลียร์
คือ
เสื้อผ้า
พื้นที่ไว้นะ
แต่งตัวมาแบบข้างๆกู แล้วอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนนะ
เปิดบ้านมาก็คุยกันก่อนเลย
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมภาษาคำว่าข้างๆคูลๆผมได้ยินมาเมื่อ10 ปีที่แล้วว่า
เอาอย่าไปว่าพี่แคทสิ
อะไรยังไง
ตามวัยนะชัดๆเลยช่วงนี้เดี๋ยวเรามาเซฮัลโหลกันแบบเป็นทางการก่อนดีกว่า
อุ้ย ครับ อ่าฮะ
อ่ะเริ่มจากหน้าบ้านเลยอ่ะ
หน้าบ้านพี่ผมเหรอครับเจ้าของที่เด็กที่สุดใช่ไหมครับโอ้ยพี่สวัสดีครับรุจสุภรุจครับผม
นั่นแหละเราก่อนเลย เอา เหรอ การกล้าพูดขนาดนี้ต้องมีความมั่นใจมากจริงจริงนะ
มั่นใจกับหลอกตัวเองอ่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยสภาพร่างกายของรุจกับดิวไม่ค่อยดีคือยังไม่
ครับผม
100%
แล้วก็มากบข้างคนสุขภาพแข็งแรงอยู่คนเดียว
มีผมร้อยคนเดียวแต่ว่าวันนี้เราทุกอย่าง
แคน
ต้องอยู่ที่ดิวเอ้ย
แคน
คือ
เดี๋ยว
งานวันนี้
สุขภาพกับสติควรจะแยกกันเลย
เขามั่นคงอยู่
คืองานวันนี้เนี่ยจะดีออกจะออกมาดีหรือล่มยังไงก็ตามขึ้นอยู่ที่แคน
อ่าฮะนั่นไง
วันนี้นะครับผมไม่ว่า เพลงไหนจะเป็นยังไงอะไรยังไงร้องผิดเนื้อหรือยังไงโทษแคนอย่างเดียว
ใช่ครับ ถูกต้อง
รักน้องจริง
ผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายขึ้นมาพี่
เราพูดเป็นทางการแล้วหนึ่งคนแนะนำตัวเรียบร้อยแล้วอ้าวคนกลางบ้าง
ครับผม สวัสดีครับแคนเดอะสตาร์8ครับ
แคน จังหวะนี้อยากพูดอะไรรีบพูดเดี๋ยวจะไม่ได้พูด
ครับผม ก็อยากจะพูดนะครับว่าที่จริงเนี่ยผมเตรียมเรื่องพูดมาเยอะมากแต่ว่าขึ้นบน
อ่าฮะ
ครับ
เวทีปุ๊บหาจังหวะพูดไม่ได้จริงๆครับ
หมายความว่าอย่างไร
หมายความว่า
พี่แคทไม่เปิดให้พูดใช่ไหม
โอ้โห เห็นชัดมากจริงอะเดียว
ครับ
เห็นชัดมากจริงว่าพี่แคทพูดค่อนข้างเยอะ เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยมากณจุดนี้เนี่ยไม่มีอะไรจะพูดเลย
เดี๋ยวจุดนี้ พูดเลย
ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆครับผม
นะคะ น้องน้องแคทเรียบร้อยแล้วเหลืออีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
สวัสดีครับกลับบ้านเถอะ
ยัง
เอาละ
ไม่พูดเลย
ครับผม เราจะไม่ยุ่งกับ
เดี๋ยวนะฮะ
มาแล้ว
งานที่ผจญของเรา
พี่ไม่แนะนำตัวพี่
มีคนเขาบอกว่าเขามาตั้งแต่11 โมงมารอดิว
โอ้
ใช่ใช่จริง
ใครนะครับ
เหรอ
ใครมาตั้งแต่11 โมง
มานั่นแหละนะ
หลายคนหลายคน
โอ้
ใครมาก่อน 11 โมงบ้างครับ
10 โมง
ขอบคุณมาก
11 โมงมีบ้านแคน
ใครมาก่อน 11 โมงบ้างครับยกมือขึ้นหน่อย
ใครมาก่อน11 โมงครับ
พี่
มาทำไมครับ
เดี๋ยว
มารอไงพี่จองที่อะไรอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
จองที่ด้วย
แข่งกันมาเช้าเพื่ออะไรเนี่ย
ถูก
อ๋อมารอ
ที่เราเนี่ยเราอยากมาช้อปปิ้งก่อนไง นะโอ้เทรนด์หมากมีอะไรดีๆเยอะแยะ
นี่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะเนี่ย
นั่นแหละ
ก็
นานมาก
ไม่คือเมื่อกี้เขาบอกพี่แนะนำตัวแล้วไง
นี่ เหรอตรงนี้รู้จักข้างนอกนี่ยังไม่รู้จักชื่อผมนะเนี่ย
สักทีไหม
ครับ
เอาใหม่เดี๋ยวเรา
ครับผม
action ก่อน3 2 1 action
สวัสดีครับดิวครับ
รุ่น
ครับ
บอกรุ่นด้วย
รุ่นไหนพี่
รุ่น 5ครับผม
รุ่น 5พี่เคยพูดถึงเรื่องรุ่น
บอกรุ่นด้วยบอกรุ่นด้วยสี่ครับ
ขึ้นทำไม ขึ้นทำไม
บอกรุ่นด้วย
ขึ้นทำไม
บอกรุ่นด้วย
นะก็จะเจอกับน้องๆนะคะทั้ง3คนจะมีการพาเราไปร่วมกิจกรรมวันแม่ด้วย
ครับครับผม
ใช่แล้ว
ถูกต้องวันที่
ใช่ครับ
เนี่ย
19นะครับที่ถึงนี้
ใช่ครับที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะ
นะเราก็ต้องบอกว่าเราเตรียมทุกอย่างไปเซอร์ไพรส์คนดูคนที่ไปด้วยต้องเยอะมากจริงๆ
ใช่ครับ
เตรียมทุกอย่างที่โอเคไม่ต้องเอาหวัดไปอย่างเดียวพอ
คือไอ้โทษโอ้โหคือแคนเนี่ย
ครับ
เป็นครั้งแรกของแคน
ใช่
แคนบอกแคนเตรียมทุกอย่าง
เป็นครั้งแรกของแคนเลยเหรอ
เป็นครั้งแรกที่ได้ไปงานอย่างนี้ครับ
ไม่หมายถึง
บางทีเนี่ยครั้งแรกมันอาจจะไม่หฤหันเสมอไปนะแก
แต่มันอาจจะหารือหวยก็ได้
โอ้ย
แต่มันไม่หารือโหดแน่นอน
ไม่เป็นไร พอเหอะ เดี๋ยวน้องเขามาบ่อยๆเขาก็ชินเอง
นั่นไงครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้ไปใช่
นะ ครั้งแรกที่เจอกันรับรองว่าเดี๋ยวสองหนุ่มเนี่ยเขาเคย
ครับผม
ครับ
ไปมาก่อนเขาแนะนำได้อยู่แล้ว
ครับจริงเหรอดิวเคยไปเหรอ
เคยไปอย่างอื่นไงก็เจอกันนู่นนี่นั่น
เขาเรียกว่าเกือบเคยไป
อ๋อเกือบเคยไป
กิจกรรมบนงานก็จะมีการลันลี่ช่วงเช้าค่ะพาคุณแม่ไปช้อปปิ้งที่ตลาดบางน้ำผึ้ง
ครับ ก็คือช้อปปิ้งแบบดันรี่เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงเป็นยังไง
แลนลี่ เก็บแต้มเก็บแต้มอย่างนี้ก็จะมี RC มาว่า จุด
ก็คือให้
อยู่ที่ไหน
ไปซื้อปูใส่กระด้ง
อ๋ออ๋อ
อะไรอย่าง
มี
อะไรประมาณ
นี้
ภารกิจมา
นี้กี่ตัว
ก็ว่ากันไปต้องแปลอักษรกันนิดนึง
หรือว่าใครอยากจะซื้ออย่างอื่นนอกจากปูก็ได้ครับผม
ครับ
ก็ซื้อเพิ่มได้เดี๋ยวก็คำนวณเวลานิดนึงเงี้
ครับ อ่าฮะ
ใช่
ยแล้วก็ช่วงเที่ยงทานข้าวเที่ยงกันแล้วก็จะมีกิจกรรมสำหรับ Meet and Greet
เช่ นอะไรบ้างครับ
ทานอาหารเงี้ย
แต่ที่แน่นอนมีมินิคอนเสิร์ตของพวกเราแน่นอน
ใช่ครับผม
ถูกต้องตกเย็น
และก็ทอล์กโชว์ของพวกเราด้วย
ทอล์กโชว์
ครับ
พี่ทอล์กโชว์ของพี่สองคนหรือเปล่าพี่
มันจะเป็นเองโดยอัตโนมัติ
เหรออ๋อ
ไม่ คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ไอการแทรกมาแบบเนี้ยกัดแบบเนี้ยมันเป็นสัญญาณแรก
อ่ะ
ว่ามันจะมาอนาคต
มันเป็นสัญญาณแรก
ว่าอนาคตมันจะโต
จะโตแล้ว
ว่าต่อไปเนี่ย
จะโตแล้ว
มันจะไม่ธรรมดา
เขี้ยวมันจะยิ่งกว่าปิรันย่า
โอ้โห
มันจะกัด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 
ปานนั้นเลย
ผมให้เป็นเสือเขี้ยวดาบเลย
เดี๋ยวเราบอกกันก่อนเลยดีกว่าว่าสำหรับกิจกรรมในงานวันที่ 19 สิงหาคมเนี่ย
ครับ
แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบเราต้องทำยังไงบ้าง
ใครยังไม่รู้อีกครับยกมือขึ้นครับ
ครับผม
มีหลายคนหลังๆ
ข้าง
เห็นไหมเขารู้หมดแล้ว
เนี่ยเขารู้
นอกบางทีคนข้างนอกอาจจะยังไม่รู้
รู้หมดแล้วเนี่ย
เราต้องย้ำโปรโมชั่นนิดนึง
รู้นี่รู้แล้ว
ช้อปปิ้งดาวนี้ที่โฮมเฟสมาครบ
149 บาท
ไอ้น่าก็ท่องมาดีนะ
เราจะพร้อมกันแค่นี้แหละ เราจะพร้อมกันแค่นี้แหละ
149 บาทได้คูปองมา1ใบใบเสร็จนะคะแล้วก็มาหย่อนชื่อไว้นะคะเดี๋ยวเรา
ครับ ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการจับรางวัล
อ่าฮะ
ครับ
ใช่ครับ
นะคะเลือก10ครอบครัวผู้โชคดีแล้วก็สำรองด้วย
ได้ไปหรือไม่ขึ้นอยู่ที่ดวงของคุณ
ใช่ครับ
โจกนะคะและตอนนี้กล่องของเราก็พร้อมแล้วมาส่งกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ
ถูกต้อง